สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง เมื่อแม่ขี้บ่นมาก เวลาทำอะไรก็ทำอะไรไม่มีคอ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ้ยทำไมพ่อโกนดังจังเนี้ยโอ้ยเสียสมาธิไปหมดเลยกำลังตั้งใจดูช่องไออุ่นที่แสนอบอุ่นอยู่ ตลกมากๆเลย <laughs> อุ๊ย อุ๊ยว่าฉันขี้แตกใส่รถแม่ดูดีกว่า <laughs> เฮ้ยตลกจริงๆเลย <laughs> โอ้ยเมื่อไหร่สองพ่อลูกจะลงมาฮะเนี่ย เฮ้ยไม่รู้กี่โมงกี่ยามแล้ว10 โมงแล้วทำไมพ่อก็ยังไม่ตื่นลูกก็ยังไม่ลงมาเฮ้ยหัวเราะโกนขอกๆอยู่นั่นแหละ นี่ ประตูโลกประตู อะไรคะแม่ หยุดดูแล้วก็ลองไปทำงานบ้านช่วยแม่ไม่ใช่มานั่งเล่นแต่โทรศัพท์เอ้ยไม่ใช่นั่งเล่นมาไม่ใช่มานั่งเล่นแต่คอมเข้าใจไหม โอ้ยแม่มาถึงก็มาบ่นเลยโอ้ยบ่นอะไรนักหนาหยุดห้ามเถียง บอกให้ลงไปก็คือลงไปพ่อนอนใช่ไหม ทำไมไม่ตื่นแล้วเนี่ยตื่นมาอาบน้ำหรือยังฮะยัง ตื่นมาก็เล่นแต่คอมเลย ไปทำงานบ้านแล้วก็ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ อย่าให้บ่นมากนะ ขี้บ่นจังเลยเนี่ย โอ้ย เล่นต่อ โอ้ยตื่น ตื่นได้แล้วจ้า ตื่นตื่นตื่นจะนอนกินมันกินเมืองไปหาอะไรตื่น โอ้ยคุณ กำลังนอนหลับฝันดีเลยมาปลุกอะไรเนี่ยฮะ ตื่นได้แล้วลงไม่มันกี่โมงกี่ยามเข้าใจไหม เฮ้ย โอ้ยตื่นมาก็บ่นเลยโอ้ย คนกำลังนอน ลงไปอาบน้ำแล้วก็ไปทำงานบ้านช่วยลูก โอ้ยลงไปเลยนะถ้ายังไม่เห็นลงโดนแน่ พ่อทั้งสองพ่อลูกเลย รีบลงไปนะถ้ายังไม่ลงโดนนะโดนนะบ่นยับแน่ โอ้ย นี่ประตูแม่บอกว่ายังไง ค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป หนูจะรอไปพร้อมพ่อ แล้วก็ไปเรียกแกไปเรียกพ่อแกมาด้วยนะ นั่งรอโอ้ย เย็นสบายเปิดแอร์ โอ้โหร้อนมากเข้าไปปุ๊บเย็น ออกไปปุ๊บร้อน อยู่ในนี้แหละเย็นสบาย บ่นอะไรก็ไม่รู้นักหนาถ้าฉันไม่ลงไปก็กลับมาด่าฉันอีก โอ้ยกำลังดูช่องไออุ่นที่แสนอบอุ่นมันๆเลย พ่อ เฮ้ย พ่ออยากนอนอยู่เลยรู้ไหมตอนนั้นหนูดูสนุกมากเลยแล้วก็ได้ยินเสียงโกนใครก็ไม่รู้หอก ออกมาเลยอะพ่อ เอา รอประตู <coughs> เพียว พริ้วเป็นไรในประตู <coughs> พ่อขอถาม ทักหนึ่งอย่างเถอะใครตั้งชื่อให้หนู แม่ไง แม่เห็นว่าประตูหน้าบ้านเราสวยดีเป็นกระจกไงเลยตั้งชื่อว่าประตู เฮ้ย เดี๋ยวแม่บอกว่าถ้าแม่มีลูก10 คนฮะ แม่จะตั้งชื่อเป็นพวกของเฟอร์นิเจอร์เลยประตูหน้าต่างกระจกผ้าม่านผ้าห่ม หมอนเตียงนอนแล้วก็เก้าอี้พัดลมดอกไม้ โต๊ะ ตู้เสื้อผ้า ที่เช็ดเท้า กระเบื้องโซฟาผ้าเช็ดตัว แอร์ ไฟ อีกหลายอย่างเลยลูกรถนู่นนี่นั่นโอ้โห ความคิดของแม่นี่ โอ้ยลูกอะเป็นลูกแบบไม่ใช่ของเฟอร์นิเจอร์แต่ให้เป็น ลูกที่น่ารักกับพ่อเอาเป็นลูกแบบน้องสกุชชี่น้องโมจิอะไรก็ได้น้องดอกไม้ไม่ต้องประตูประตึงอะไรของแม่เนี่ยโอ้ย พ่อก็อยากตั้งชื่อให้หนูว่า ตั้งชื่อให้หนูว่าผักบุ้งนะ ผักบุ้งก็ยังดีประตูประตึงหน้าต่างอะไร แต่พ่อขัดใจแม่ไม่ได้ก็บ่นอีก จริงชอบขี้บ่นในช่วงเนี้ย โอ้ทั้งวันตอนนั้นก็ อารมณ์ไม่ดีจำได้เลยตอนอารมณ์ไม่ดี ปลุกตั้งแต่ยันเช้าเลยอารมณ์ไม่ดีไม่รู้ว่าแม่ทำไมอารมณ์ไม่ดีมันอากาศร้อนอะอารมณ์ไม่ดีหรอ นั่นแหละ ตอนนั้นก็อารมณ์ไม่ดี ตอนนี้ก็ขี้บ่นพารีบลงไปเถอะเดี๋ยวแม่ก็ขึ้นมาตามโอ๊ยเสร็จหรือยังกันเนี่ยสองคนนะ เดี๋ยวจะให้ลงไปตามไหมฮะให้ขึ้นไปตามไหม มาแล้วมาแล้ว หรือทำอะไรไปข้างบนฮะทำอะไรตั้งนานโอ้ยล้างหน้า โอ้ยล้างหน้าเลยนานคิดว่าอาบน้ำโอ้ยอ้าว เฮ้ย ผมล่องหนได คุณผมสามารถล่องหนได้ ล่องหนก็ล่องหนเอาลูกล่ะ อ้าวฉันมาโผล่ที่นี่ได้ไงเนี่ย โอ้ยตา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 ย แดดร้อนมาก แม่หนูไปโผล่ให้นั่นได้ไงอะ และ แดดร้อนมากเอาพ่อล่ะ เฮ้ยโผล่มาได้ไงเนี่ยเอ้ย ลูกพ่ออยู่นี่ เอาหนูอ่ะหนูไปไหน ลูกหนูไปไหนหนูอยู่นี่ค่ะพ่อ โอ้โหเราสามารถล่องหนได้ลูกจริงค่ะพ่อ โอ้ยหยุดล่องหนล่องหนแล้วรีบไปทำงานบ้านจะให้ฉันบ่นอีกไหม ขี้บ่นชะมัดเลย จริง นี่ฉันเคยสอนอะไรคุณไว้ เวลานินทาใครให้นินทาเบาๆหน่อยอย่านินทาให้มันดังๆ ไปทำงานบ้าน ค่ะ เดี๋ยวหนู ซักผ้าเอง พ่อกวาดถูบ้านนะ ได้เลย ซักผ้าอยู่ข้างนอก หนูกวาดถูบ้านก็ได้ รีบๆซักก็แล้วกันล่ะ เฮ้ย ฉันนั่งชิวๆในแอร์ เพราะนู่นนี่ฉันทำไว้หมดแล้ว กับข้าวอ่ะทำกินเองนะ ตื่นสายเองมันเน่าหมดแล้วฉันทำตั้งแต่เช้า คิดว่าพวกคุณอ่ะคิดว่าลูกและคุณอ่ะตื่นแต่เช้าสรุปตื่นเที่ยงตื่นบ่าย ไม่รู้ตื่นหาอะไรตอนกลางคืนไม่ยอมนอนตอนเช้าไม่อยากตื่น เฮ้ยเกลียดบ่นและสองพ่อลูกคู่นี้พ่อก็โตแล้ว ลูกก็เข้าใจความอะไรเข้าใจแล้วแต่ยังพูดไม่ฟัง พ่อก็โต เท่าควายแล้วยังไม่อันนั้นเลย โอ้ย พ่อคิดว่า ไปกันนะคน เดี๋ยวผมกลับมาไปกินข้าวข้างนอก โอ้ยข้าวอยู่บ้านก็มีจะออกไปกินข้าวข้างนอกทำไมเปลืองน้ำมันรถ และรู้ไหม ช่วงนี้น้ำมันรถขึ้นเยอะมากเลยคุณจะไปทำไม กินข้าวที่บ้านดีกว่าเหรอ ฮะกินข้าวที่บ้านมันไม่ดีเหรอต้องออกไปกินนอกบ้านเหรอฮะ โอ้ย กินข้างในบ้านก็ได้ครับ เดี๋ยว อะไรอีกคุณ ทำงานบ้านให้เสร็จก่อน ไปลูกไป หยุด ทำงานบ้าน แต่ผมหิวข้าว ก็ฉันบอกให้ทำงานบ้านก่อนไงค่อยไปกินข้าวเข้าใจไหม ผมหิวข้าวนี่ หยุดเถียงฉันนะ ฉันเป็นคนทำงานบ้านทุกอย่างไม่ต้องมาตรงมาเถียง โอ้ย นี่รู้ไหม ฉันเป็น ครอบครัวเอ้ยฉันเป็น แม่ ฉันเป็นหูบะฉันเป็นคน เอิ่ม โอ้ยคุณผมหิวข้าว นี่หยุดนะ อย่ามาเถียงฉันให้ฉันคิดก่อนว่าฉันจะพูดอะไร เฮ้ยบ่น บ่นคิดไปเลย นินทาก็นินทาให้เบาๆหน่อยฉันเคยสอนอะไรไว้อะ โอ้ย โอ้ย เล่นกันอยู่ได้ โอ้ย นี่พอแม่นอนอยู่ข้างล่าง โอ้ยตีกันเล่นกันอยู่นั่นแหละเป็นเด็กน้อยเลย แอะ โอ้ย ทำไมวันนี้วันเฮงซวยของฉันเลยเนี่ย คนมาตีฉันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมตีคน เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยสองคนเนี่ย เอาทำการแสดง ปึ๊บนี่นี่นะนี่นะนี่นะ โอ้ย โอ้ย พ่อเดี๋ยวพ่อหนูเหนื่อยแล้วพ่อกับแม่นี่เล่นอะไรกันไม่รู้เรื่องลูกพ่อให้1,000แสดง โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยนี่แน่โอ้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องบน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 อยู่นั่นแหละ อ้าวพ่อ แม่นอนหลับแล้วอ่ะ เออจริง ป่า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  แม่หลับแล้ว และก็ตอนนี้แม่ตกลงไปข้างล่างแล้ว ป่าป่าเราสบายแล้วกันสี่สองคน ไปนอนกันเถอะไม่หนูจะเล่นเกม โอเค เล่นก็เล่นเล่นจะรู้พอขอไปนอนก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย แสดงนี่การแสดงนี่มันสร้างโหดเหี้ยมจังเลยนะ เฮ้ยไม่นอนดีกว่า แต่งหน้าก่อนเอ๊ะเราจะเป็นเธอเราจะแสดง เรื่องหนังต่อไปก็น่าจะเป็นเรื่อง แกล้งเอ๊ะ หรือจะแกล้งนะหรือจะแกล้งประตูดีหรือจะแกล้งประตูว่า ลืมประตูไว้เซเว่นที่ราเมง ก็จบแล้วนะคะกับคลิปเรื่อง เมื่อ ฉัน เมื่อพ่อกับแม่ เมื่อแม่ขี้บ่นมากๆ อันนี้คือเป็นไรก่อนคะ นอนสบายเลยนะคะเนี่ย เฮ้ย นอนอ้าอยู่ตรงนี้เลยค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก โป๊ด้วยนะคะเนี่ย นอนตรงนี้แหละ สบาย อ่ะ ตกนอนตรงนี้แหละ บ๊ายบาย